เฮ้อฉันแน่นอนที่สุดก็ไม่ใช่แม่ที่ดี
เอาละ cutscene
ในแต่ละวันฉันจะปล่อยให้ความรู้สึกหุนหันพลันแล่นของฉันได้ดีที่สุด
โอ้โห
เพื่อนบ้านมักจะทำให้เราสั่นและพูดลับหลังเรา ฉันแค่อยากจะปกติ วันหนึ่งฉันตัดสินใจทำข้อตกลงกับปีศาจร้าย ปีศาจสัญญาว่าถ้าถ้าให้วิญญาณฉันก็กลายเป็นปกติ
โอ้โห
ฉันกลายเป็นสิ่งที่เลวร้ายยิ่ง
เหี้ยน่ากลัว
เหี้ย
กว่านั้น น่ากลัวว่ะเย้ย
อุ้ยเหี้ยเสียงหลอนมากเลยเสียงเหี้ยมาก
เหี้ย
เข้าก่อนเลยกูเข้าก่อนเลย
โอเคมึงกูไปแล้
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยปิดไฟปิดไฟปิดไฟปิด
ว มัน
ปิด
ไฟ
อยู่กับกูนี่
ไฟปิดไฟ มีเสียงทำไมตัวใหญ่เหรอ
มีสองตัวเหรอ
มึงตัวสีขาว
เฮ้ยไอ้อาร์ม
อุ้ยไอ้สันข้างหลัง
เฮ้ยไอ้อาร์มอะไรวะอะไรวะ
ข้างหลังตัวเบลเลอร์เลย
อาร์มมันเห็นกูอาร์มมันเห็นกูอาร์มมันเข้ามาได้ไหม โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไม่รู้แต่เฮ้ย
มันถือสะมันถือซามูไรด้วย
ใช่ใช่เราต้องกด E ที่มันเว้ย
ใช่เหรอ
เออเออเมื่อกี้ตัว E กูขึ้นแต่กูกดไม่ทัน
โคตรเหี้ยเลยกูล่าเลยมา
แต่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 
ไปแล้ว เฮ้ยมาอยู่นี่
อาร์มมาแล้ว
กด E ได้ปะ
ไม่อุ้ย
อืม อืม
โอเค ได้คำใบ้มาแล้วได้คำใบ้มาแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะมันเร็วมากมันเร็วมากคือมันเร็วมันเร็วเกินอ่ะกูจะกด
ใช่ใช่
E ยังไงวะเนี่ย
มันต้องหาของให้ทำให้มันสโลว์หรือเปล่า
ไม่ไม่ว่าต้องจุกจุกพร้อมกันเว้ยแบบว่าคนนึงคนนึงจะโดนแบบนั้นแล้วก็คนนึงก็เก็บ
เออว่ะ
ไม่งั้นลองสำ
โอเคโอเค
ลองเล่นแบบสำรวจก่อน
เข้าใจละ แปลว่าอันนี้ง่ายอยู่
มัน กูว่ามันเร็วเกินอ่ะแป๊บนึงขอหาของก่อน
ผีไวมากผีไวมาก
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หรือว่าเราต้องแอบวะ
พร้อมนะ
แอบแล้วแบบหยิบจากบ้านหรือเปล่า
ไหนวะ
เออได้
เออ
ลองดูลองดู ล่อมันล่อมันล่อมัน
มาแล้ว มาแล้วปะใช่
นี่เห็นปะเพราะมันมีบ้านแบบเดิมทุกหลังเลย
เท้า
มันอาจจะเอาไว้ไว้ซ่อนไว้หลบเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยหัวกะโหลกแดงกู
มาเดิน มาแล้วมาแล้ว
หัวกะโหลกเขียว
แอบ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 
มาแล้วมาแล้ว
แอบก่อนแอบก่อน
มันคืออะไรวะ
เปิดปิดไฟปะ
To interact
โอ้โหสี่อันสี่อันต้องเอาของมาวางสี่อัน
เฮ้ยลองยืนยืนคนละฝั่งดิ มันคือ puzzle ปะวะ เขียวหมดแล้วอ่ะ
หรอ งั้นกดทีละอันไหม
ลองดูก่อน
นี่ไง
เอ้ยเขียวแล้ว
นี่ไงนี่ไง
มีอะไรอ่ะ
แล้วไงอ่ะ ลองล่อมันมาดิ
หรือว่าเราต้องกดหลายหลายบ้านปะอ่ะ
เออว่ะลองดูดิลองลองเดินหาก่อน
โอเคแมปไม่กว้างแมปไม่กว้างเท่าไหร่เดินวนเดินวนเฉยๆหาบ้านหาบ้าน
ว่าก็เฮียละ
ไม่กว้างไอ้เหี้ยแล้ว
เออ
มันเลื่อเลยสัตว์ โอ๊ตกูได้ยินเสียง ไอ้ซันไอ้ซันกูได้ยินเสียงข้างหน้า
ไหนไหนหน้าไหน
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
งั้นมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เป็น เดี๋ยวกูล่อแม่งเอง
โอเค กูโดนอีกแล้วเพื่อน
เฮ้ยผีกูกำลังเดินตามผีนะ เอ้ยจะเอายังไงวะ
<laughs>
เสียงหน้าเรานะ มาละมาละขวาขวาขวา
ครับ กลับดีกว่ากลับดีกว่ากันกันตั้งหลักก่อน
กูตามตัวกูตามตัวถือเคียวอยู่นะกูตามตัวถือเคียวอยู่นะ
ถอยหลังเหี้ยอะไร
อาม
มึง เอ้ย
สัตว์ไปไปไหนแล้ววะ
กูดู
อามมึงอยู่ไหน
บอกเขาดีว่ามึงเกิดใหม่ เหี้ยโคตรยากเลยครับ
กูได้สปิริตมาแล้วอันนึงกูต้องการ
ไม่
มึงทัน
ไอตัวเคียวอ่ะ
ไม่ประเด็นคือระหว่างที่ไอ้ซันทำงานอะ เราสอง
แล้วตายเอาแต่เอาเลยว่ะแล้วสองคน
เหี้ยพวกมึงเจอแต่ผี
ผีเอา
ไอ้เหี้ยเสียงอยู่ใกล้วะอยู่ไหนวะ
เงียบเงียบ โอ้ตรงเงียบเอาว่าไอ้ซันโดนไอ้ซันโดน
เราไปล่อไอ้ซันไอ้ซันมีของเราต้องรับโปรเทคไอ้ซันกูอยู่นี
โอ้โห่
กูอยู่นี่พวกมึง
เป็นแบบ
เฮ้ย
อยู่ไหน
อันนั้นอะไรแดงๆอ่ะ ไม่กล้าเดินไปดูวะ เฮ้ยเหมือนจะเจออะไรบางอย่างดวงตา
เฮ้ยผีอยู่
ไออาร์ม ไออาร์ม
อะไร
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่ กูอยู่ใน กูอยู่ในห้องกูอยู่ในห้อง
ไอ้เหี้ยผีอยู่ไหนวะ
อยู่กับกูที่กูหยิบไม่เคยทันเลย
กูอยู่ในห้องห้องหัวกะโหลกอ่ะ เหมือนต้องเอาอะไรมาวางปะวางที่แท่นหัวกะโหลกหรือปะ
กูได้มาอันนึงแล้วรอก่อน
เราเราเอามาวางได้ปะ
กูหาทางไปหัวกะโหลกอยู่
นี่นี่นี่ก็คือจุดเกิดแล้วก็เดินตรงมาเลย
มันต้องมี
อุ้ยผี
กูยังหาจุดเกิดไม่เจอเลย
ว้าเชี่ยมันน่ากลัวมากต้องเล่นกับผีเนี่ย เดินลากเคียวไม่เหนื่อยนะครับสาวน้อย
ดึงไม่ได้ว่ะ
ไม่น้อยนะ ไอ้แล้วสมมติเมื่อกี้มึงโดนใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดน
มันมันวิ่งมันเดินผ่านใช่ปะ
ใช่
ผมไปล่อให้
ต้อง
พอกูเดินตามหลังมันมาสักพัก
ห้ามเข้าบ้านแดงนะบ้านแดงผีตีได้
โอเค
เอ๊ะเหมือนมันจะเผาที่เดียวที่เดิมไม่ได้
เฮ้ยมาละสมมติมาละ
ต้องไปไหนวะ
มึงทางนี้ตามมา
สมมติ
วิ่งก่อนวิ่ง
โอเคโอเค
วิ่งตามมาไกลหน่อยอ้ำ
รออยู่รออยู่รออยู่ไปลูกมาเลย ถึงยัง
ถึงแล้ว ล่อมานี่
ดึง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  เฮ้ยกูได้กูได้กูได้
เหมือนกัน
ได้กูได้กูได้ มาแล้วมึง
แสดงว่าเราเดินตามหลังไป
มาแล้วทีนี้ห้องเขียวไปทางไหน
ตามมา
เดินริมริมไว้เดินเดินเดินมุมมุมไว้
โอเคโอเคโอเค
มันต้องหาทางไปว่ะเราต้องเดินเขาวงกตเอ้ยเฮียล่วงพ่อมึงเกือบอุ้ย เฮียรอด
โอ้แต่ว่าจำทางทางทางวงกดเขียวได้ใช่ไหม
เดินขอบริม ตันบอกแค่นี้
เราต้อง เอาละมีเรื่องละกู
อุ้ยมาไอ้สัส ไหนวะ สมมติมามาจริงครับ
เฮือ คุยพ่อมึงไอสัตว์เอ้ย
สมมติมาไอ้
อีกนิดเดียว
ไอ้
อีกนิดไอ้อาร์มวิ่งมาอาร์มอาร์ม
ที่บอก
เอ้ย
วิ่ง อาร์มวิ่งอาร์มวิ่ง
ตายว่ะ
ดึงดึง
ได้มาว่ะ
หัวเราะเหี้ยอะไรว่าตบกระบาลไอ้สันไอ้สันไอ้สันอยู่นี่ไอ้สันอยู่นี่
ตายซะไป
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงมันแถวนี้ มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนไหนไหน
มันมานะอย่าอย่าอย่ามาอย่ามา
ถอยถอยถอยอ้ำถอยถอยถอย
เฮ้ยมันถอยมันถอยมันถอย มายังสันมายังละล่อนมาล่อนมา
อ๋อมีสีขาวกับสีดำ
ยังยัง
นี่ไงซัน
มาแล้วมันมาแล้ว
อ้ำเห็นปะ
พี่
ไหนวะ
พี่มีสีดำเหรอพี่มีสีดำเหรอพี่มีสีดำเหรอ
ใช่ใช่พี่มีสีดำ
โอ้
พี่ตายเหรอตายปะเนี่ย
ไม่ได้ตาย
ไม่ตาย
กูยังอยู่
ไหนวะกูดึงไม่ได้
พี่มันเป็นรอบพี่
อ๋อตะบดมันเอาตะบด ไม่ไปแล้ว
พี่มีสีดำใช่ปะ
ตามตาม
ใช่
เออ
พี่ต้องพี่ต้องไปแล้วพี่ต้องไปภูเขาละไปหาภูเขาเลย
เนี่ยกูมีสีขาว
มีสีมีขาวสองดำหนึ่งอ่ะ
ไปไปตะบด
โอเคงั้นงั้นมาเฮ้ยถอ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 ยเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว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 นี่นี่ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปดิ
สีแดง
เฮ้ยอย่าอย่าเข้าซ้ายอย่าเข้าซ้าย
อย่าเข้าสีแดงอย่าเข้าสีแดง
เอือ
หมดเวลา อย่าเข้าสีแดงอย่าเข้าสีแดง แต่ว่าผมรอให้
โอเคอย่าตายนะเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละมึงเอาวิญญาณดำกับวิญญาณขาวมาน่าจะได้ละเฮ้ยเฮียกูไปหาภูเขาชิบหาย
จะได้ โอ้โหสองตัวเลยโดนเหรอ
กูว่ากูจะโดนกูจะโดนกูจะโดน
เอามาเข้าก่อนเราเข้าก่อนเลย
เร็วเร็วเร็วมามา
ตามมาตามมา
เข้าไปเลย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 
ไป
รออยู่รออยู่
แล้ว
เดี๋ยวเสียงมาพอดีเลย
ไปยังไงอะ
รอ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 
รออะไรอะสมมติมึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเจอสีเขียวแล้วผมเจอถ้ำแล้วแป๊บนึง
มามามา มารอรอหน้าถ้ำ
เชี่ยเชี่ยแม่งไล่เอ้ยเชี่ยแม่งดักหน้า
เฮ้ยก่อนไปสมมติ
เออ
อย่าตกนะห้ามตกเด็ดขาดเลยนะ หากองไฟ
มีอ่ะทางนี้ไม่มีทางนี้ไม่มีขึ้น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 
ทางตันใช่ไหม
ผมกำลังจะเข้าไปสีเขียวพยายามอยู่
นี่ไงกองไฟ
นั่นปะ
ข้างล่างขวาปะ
โอเคเข้าได้แล้ว มันจะมีกองไฟสองกองนะไม่รู้ว่าอันนั้นได้หรือเปล่าลองใช้สีดำดูสีขาวเผาไปแล้ว มันจะมีอีกกองหนึ่งอยู่ข้างบนน่ะแต่ไม่รู้ว่าทางขึ้นมันมันไปยังไงอ่ะ มาละ เข้ามาในนี่ละ ลองสีดำดิลองเผาสีดำดิได้ปะ
มาก
จำไม่ได้มันมันบอกว่าสีดำสีขาวคนละที่กัน
โอเคแสดงว่า เราต้องไปหาทางไป ไอ้นั่น
A few moments later.
ถูกแล้ว
เฮ้ยตรงกูไปอ่ะ เนี่ย เนี่ยก็ได้เหมือนกัน เนี่ยกูขึ้นมาแล้วเนี่ยกูเจอแล้ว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 
อ๋อ เออมีสีดำปะมีสีดำปะ
มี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 
เผาเลยเผาเลย
ไหนอ่ะ เฮ้ยกูเผาแล้ว
เออนั่นแหละเรียบร้อย
แล้วไงต่อวะ มันบอกว่าอะไรอ่ะ
ไปที่ประตูเปล่า
มึงเผาสีขาวด้วยใช่ไหม
เผาแล้วเผาแล้ว
เอาพอแล้วไปที่ประตูเปล่า
เราลองกลับไหมเออลองกลับไหมลองกลับดู
อุ้ยเหี้ยเกือบร่วง
มันจะมีทางออกอะอยู่ตรงถ้ำสีเขียวน่าจะออกได้แล้วมั้ง
อุ้ย รอด้วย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 กูไปยังไงอ่ะเดี๋ยวนะรับด้วยดิ
มึง มึงอยู่ไหน
เนี่ยกูกูหลงหลงหลงเจอ
ส่งตรงไหนเนี่ย
เออเออนั่นแหละเดินมาใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่อาร์มไม่ใช่กลับมากลับมา
เฮ้ยเหี้ยเกือบร่วง
เลยเนี่ย
นี่นี่นี่กูเปิดไฟอยู่เนี่ยเฮ้ยระวังมันดัก
ไปชึบรอดไหม เราเผาแล้ว
This is the is exit เอ้าอะไรอ่ะ
ปุ๊บไปแหละกลุ่มหน้าเข้าไปแหละ
ไปได้หรอ
ตอนนี้เราไปหาทางออกไปหาทางออกที่เดิมที่เดิมที่เดิม
สมมติ
โหแล้วมันเกิดตรง
ทางไหน
เอามาทางได้อยู่ทางขวาเรื่อยๆ
ทางไหนวะ เอ้ยเราด้วยเราด้วย
รอด้วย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 
ขวาใช่ไหมไปไป
เอาใครใครยังไม่
มาแล้วมาแล้ว
ไปตามีหน้าหมดบอกนะ
ผีมันตายแล้วนี่ใช่ไหม
ว่ะ
เพราะว่าอยู่ทำไมเสียงเพลงเงียบ
เฮ้ยไม่เงียบนะกูยังได้ยินเสียงเฮ้ยยังยังมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
โอเคชัดแจ๋วอยู่นี่อยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
มาไหมยัง
ยังกูแอบอยู่ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันโอเค
ตรงเดียวเลยอามตามทางนั่นละ
เฮ้ยเฮียกูมันมาแล้วมันมาหากูแล้ว
อุ้ยตัวโหสีเขียตัวเบลอเลย
เข้ามานี่เข้านี่เข้านี่
มันไม่เห็นไม่เห็นผมเติม stamina แป๊บ
เฮ้ยเฮียมันเร็วกว่าเดิมปะเนี่ยมันเร็วกว่าเดิมปะเนี่ยแป๊บนึง
ใช่หรอ
ยังเอายัง
ไม่รู้นะไม่รู้นะไม่รู้นะ
ครับพร้อมพร้อมพร้อม
เฮ้ยนี่นี่ผมอยู่นี่พี่
อุ้ยไอสัตว์
ทางไหนอะทางนู้นเหรอ
อันนี้
ทางนี้ทางนี้
เข้านี่อีกที
โอ้จำได้
เราก็จะผ่านบ้านเขียวถูกปะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วพี่มันไล่มันไล่มันไล่
ก่อนเลยนี่เดินเลยเฮ้ยไอสัตว์สัตว์อยู่นี่สัตว์
เฮียไอ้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 เฮียชาร์จก่อนกูชาร์จก่อนเลยกูชาร์จก่อน
ไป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 อยู่
ถึงยังถึงแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นั่นน่ะ
เฮ้ยรอด้วย
เร็วอามเร็ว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 เดินก่อนเดินก่อน
ไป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 โล่งโล่งโล่งไปละ
วิ่งละกูวิ่งละกูวิ่งละเข้าได้ยังเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ววะ
ผ่านว่ะ
แต่ว่า
เอาละไปหาจุดแดงเอ่อเปิดไฟก่อน
ทางอนันต์แน่เลย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตามตามมาตาม นี่ไง นี่เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ
โลอ๋อ
๊
โอ้ยสัตว์รอดแล้วแม่ จบยัง
เซฟจบยัง อุ้ย ในเรื่องไง
ทัสซี่มาอีกแล้ว แห่กูแน่ๆเลย
ว่าจบว่ะ
มาแห่
ว่าช็อตจบแล้วแหละ
แห่แน่ๆอะไรวะ น่าเกลียดกว่ามากอย่าแห่
แอมนะ
ฉันไม่ได้ป่วย
จะไม่ได้เป็นแม่ที่ไม่ดี
ฉันไม่ได้เป็นแม่ไม่ดี
เธอทำแบบนี้เธอวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นเธอควบคุมฉัน เธอทำให้ฉันเป็นแบบนี้
เย
เฮ้ยจบแล้วว่ะ จ้บแล้วว่ะจบแล้วว่ะ
จบแล้วครับทุกคนสุดยอด
อ้า
เชี่ย
เชี่ยผ่านได้ไงวะ
จบสักที ความทรมานนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ และคลิปต่อไปของเราจะเป็นคลิปอะไรโปรดติดตามและเจอกัน
เจอกันครับ